ครับผม อะไรนะ อ๋อผมมากางเต็นท์ ผมมาทำงานนะผมมีคนเทผมครับ ผมนัดสาวไว้แล้วก็มาเทผม สาวบอกเมื่อเช้าว่า ได้แจ้งไปแล้วว่ายกเลิกนัด ผู้สาว
หมักบ้างปูม้าปูดำครับผม
ทำไงได้อะ สาวยกเลิกนัดก็อย่างนี้นะครับ มาแดกอาหารทะเลคนเดียว อืม เปิดครับผมเปิด รีวิวเถื่อนๆ แบบสไตล์คนเถื่อน อืม เลอะเทอะอยู่แล้วเราอ่ะ อืม นี่ครับผม เรียบร้อยแดกได้แล้ว จบครับผมมากินกันเถอะ อืม อืมอืม อร่อยจัด อืม อืม
จานไม่โชว์กล้องบ้างเลยอะ
อืม นี่ครับ
มีน้ำอ่ะเดี๋ยว
โอ้โหฟรีน้ำอีกอืม
ขอบคุณ
อร่อยมาก อืม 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 อร่อยมาก โอ้ยมากมาก